Honda PCX 160 ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ขายดีอันดับต้นๆจากทางไทย Honda นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในปี 2021 ที่ผ่านมา ที่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์นะครับมาใช้ระบบ ESP Plus ปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงก็คือ 156.93 cc ทำให้ตัวรถนะครับได้รับความนิยมอย่างมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับท่านผู้ชม และด้วยกระแสนิยมนี้เองนะครับทำให้ PCX 160 เนี่ย ได้รับความนิยมและมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี แม้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นการอัปเดตในส่วนของสีสันบนตัวถังเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนว่าในปี 2024 นี้นะครับไทย Honda ก็นำเสนอ New PCX 160 ในชุดสีใหม่ที่เรียกว่า Calibrate Blue Buff ด้วยสีน้ำเงินอมฟ้าแบบมันวาวนะครับช่วยเพิ่มสไตล์และความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างดี แล้วก็สวยมากๆนะครับ ตัวรถของ PCX 160 นะครับจะมีการแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยให้เลือกด้วยกัน โดยจะมีรุ่นมาตรฐานและก็รุ่น ABS ซึ่งทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับจะใช้พื้นฐานที่เหมือนกัน โดยจะมาพร้อมกับขุมพลังแบบ ESP Plus ขนาด 156.93 cc 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด PGM FI มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 15.8 แรงม้า ที่ 8,500 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 15 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที อัตราส่วนกำลังอัดนะครับอยู่ที่ 12 ต่อ 1 ใช้ระบบขัดแห้งอัตโนมัติแบบแรงเหวี่ยง ส่งกำลังไปที่ล้อหลังนะครับ ใช้ระบบแบบสายพาน V-Matic อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 53 กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของโครงสร้างของ PCX 160 นะครับ จะมาพร้อมกับชุดเฟรมแบบ Duplex Steel Cradle นะครับ ที่เชื่อมต่อกับระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ Telescopic ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ Unique Swing ความแตกต่างของ 2 รุ่นมาตรฐาน ABS นะครับกับ ABS เนี่ยจะอยู่ที่ระบบเบรก โดยรุ่น ABS นะครับจะมาพร้อมกับระบบเบรกหน้าและหลังแบบดิสเดี่ยว พร้อมด้วยระบบ ABS ในส่วนของรุ่นมาตรฐานนั้นนะครับจะมาพร้อมกับระบบเบรกหน้าแบบดิสเดี่ยว ส่วนด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนั่นเอง ทั้ง 2 รุ่นจะมาพร้อมกับขอบล้อหน้าขนาด 14 นิ้ว รัดยางนะครับ 110/70 วงล้อ 14 MC แบบ tubeless นะครับ ซึ่ง tubeless ก็คือไม่มียางในนั่นเอง ขอบล้อหลังขนาด 13 นิ้ว พร้อมยางขนาด 130/70 ขอบ 13 MC 63P หน้ายาง แล้วก็เป็นยาง tubeless ไม่มียางในเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านฟีเจอร์ที่น่าสนใจบนตัวรถของ PCX 160 นะครับ จะมาพร้อมกับระบบไฟแบบ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบ LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบ ระบบกุญแจ Smart Key มีช่องเสียบอุปกรณ์พกพาแบบซ็อกเก็ต ช่องเก็บของใต้เบาะใหญ่นะครับ ความจุถึง 30 ลิตร ในขณะที่รุ่น ABS นะครับ จะมีส่วนเสริมก็คือระบบ HSTC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับ เป็นตัวช่วยในการขับขี่ที่สามารถเลือกเปิดหรือปิดระบบการทำงานได้อย่างอิสระ ในส่วนของราคาจำหน่ายแนะนำของ Honda PCX 160 ในรุ่นมาตรฐานนะครับ จะมีมาให้เลือกทั้งหมดเนี่ย3สี และราคาแนะนำอยู่ที่ 87,400 บาท 3 สีก็คือจะได้แก่ สีขาว สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนในรุ่น ABS จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 93,400 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ และรุ่นพิเศษนะครับในรุ่น ABS Midnight Race Edition นะครับ จะอยู่ที่ 93,900 บาท ที่จะมาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ ก็คือมีลายพิเศษ สีออกน้ำเงินน้ำเงินด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปชมตัวจริง แล้วก็รับข้อมูลต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะทดลองการขับขี่ได้ที่ Honda Wing Center ใกล้บ้านท่าน หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ในวันนี้ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ